ในส่วนของการระบาดโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้ยังมีการยืนยันออกมาอย่างต่อเนื่องในส่วนของคนบันเทิงล่าสุดก็คือ เอส.คูปส์ สมาชิกบอยแบนด์วง SEVENTEEN ที่ต้นสังกัดยืนยันผลตรวจหาเชื้อเป็นบวกทั้งแบบ เอ ที เค และ พี ซี อาร์ โดยเขาถือเป็นสมาชิกคนที่สี่ของวงที่แจ้งผลตรวจหาเชื้อเป็นบวกถัดจากโฮชิ วอนอู และเวอร์นอนขณะที่เพื่อนร่วมวงที่เหลือต่างก็มีผลตรวจหาเชื้อเป็นลบ ซึ่งถัดจากเมื่อวานนี้ก็มีการยืนยันเรื่องที่วงลูน่าทั้ง สิบสอง คนติดยกวงทำให้แฟนๆต่างก็ห่วงใยหนุ่มๆเซเว่นทีนซึ่งมีสมาชิก สิบสาม คนที่ทยอยแจ้งติดโควิดออกมาอย่างต่อเนื่องกันไม่น้อยเลยทีเดียว คือถ้าทำกิจกรรมร่วมกันโอกาสที่จะติดเนี่ยมันก็มีสูงเนาะแต่ก็ขอให้แบบไม่ติดละกัน
อืม ใช่นะคะ